สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่การวิเคราะห์ตัวเลขแค่นั้นนะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สอง กับ ห้า ตัวรองก็คือ สาม กับ หก นะคะ สอง ก็ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า ถ้าจะเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวเด้อ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า สองห้าสาม สามห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง สามหกห้า เนาะ สองสามหกเด้อ จับซื้อเอา จับคู่ซื้อก็สองห้าห้าสอง สองสามสามสอง สองหกหกสอง ห้าสามสามห้านะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้า ตัวเด่นก็คือ ศูนย์กับแปด ตัวรองก็คือ สองกับหกนะคะ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด แปด อย่าลืมเบิ้ลเด้อ พักหลังนี้จะมาเบิ้ลกับมาหามเด้อ สามตัวก็ ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สี่ สี่ หก แปด หก แปด ศูนย์ สอง หก แปด จับคู่ก็ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สอง แปด แปด สอง แปด หก หก แปด นะ หรือสามตัวเพื่อนๆจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้นะคะ จับทั้งสองแนวทางนี้รวมกันแล้วก็ซื้อนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี สองกับหกเหมือนกันต่างกัน สามกับห้ากับศูนย์กับแปดนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆทีเถิด โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ